บ้านสวนวาสนาดีตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งบ้านทุ่งไม้ตำบลน้ำผุดอำเภอละงูจังหวัดสตูลเป็นสวนที่มีทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์ตั้งอยู่บนพื้นที่ห้าไร่โดยเฉพาะทุเรียนพันธุ์หอยโข่งทุเรียนพื้นเมืองโบราณอายุไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยปีที่มีมากถึงเก้าสิบสามต้นโดยทุเรียนแต่ละต้นนั้นก็ต่างมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปตามรูปลักษณ์อย่างเช่นพันธุ์ไอ้ตูดรูปทรงเหมือนก้นเปลือกบางปูชัดเจนพันธุ์ไอ้เขียวเปลือกเขียวเข้มเนื้อหวานคล้ายกับใบเตยเป็นที่นิยมและมีออเดอร์จองทุกปีพันธุ์ขมิ้นมีเนื้อเหลืองสวยพิเศษโดยความพิเศษของทุเรียนโบราณนี้จะได้ทานต่อเมื่อหล่นจากต้นเองนอกจากนี้ก็ยังมีผลไม้ประเภททุเรียนหมอนทองลองกองสตองมังคุดและจำปาดะปลูกผสมผสานไปพร้อมกันภายในสวน ด้านนายธนทรัพย์ทรัพย์เฟื่องฟุ้งอายุ สี่สิบสอง ปีพร้อมภรรยาคือคุณวัฒนาคงปีชาซึ่งเป็นอดีตครูและไกด์นำเที่ยวก่อนที่จะผันตัวมาเป็นเกษตรกรเต็มตัว มองเห็นช่องทางหลังพบว่าทุเรียนหนึ่งต้นทำเงินได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและมีอิสรภาพทางเวลาจึงได้ช่วยกันดูแลสวนโดยเฉพาะทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองโบราณที่ตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นโดยหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวให้คนชื่นชอบการทานทุเรียนผลไม้ได้เข้ามาทานกันถึงสวนโดยสวนทุเรียนผลไม้นี้ตกทอดมาจากบรรพบุรุษเนื่องจากเป็นสวนทุเรียนพื้นบ้านโบราณยืนต้นขนาดใหญ่มีความหลากหลายทางสายพันธุ์แบ่งแยกตามรูปลักษณ์รสชาติสีเนื้อสร้างเสน่ห์ให้กับลูกค้าที่รับประทานได้มากเพราะทุกครั้งที่นำไปจำหน่ายตามท้องตลาดจะได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง โดยนักท่องเที่ยวจะได้ชิมทุเรียนหนึ่งร้อยต้นก็หนึ่งร้อยลูกร้อยเนื้อร้อยรสชาติแล้วแต่ความชื่นชอบและอยากอนุรักษ์พันธุ์พื้นเมืองที่กำลังจะหายไปเพราะทุเรียนพันธุ์เศรษฐกิจอื่นๆมีล้นตลาด นิตยาแสงมณีรายงาน พระครูสุจิตกิติวัฒน์รองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเจ้าวัดวัดบ้านอ่างตำบลอ่างคีรีอำเภอมะขามพร้อมด้วยนายวิสุทธิ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำพระภิกษุสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องคณะกรรมการเหล่ากาชาดแม่บ้านมหาดไทยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนและประชาชนร่วมเป็นเกียรติและเป็นสักขีพยานพร้อมแสดงความยินดีกับนายบุญช่วยเจริญพรและครอบครัวที่ได้รับบ้านสังฆประชานุเคราะห์จากคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีของคณะสงฆ์อำเภอแหลมสิงห์หลังที่สิบห้าบริเวณหมู่ที่สิบบ้านใหม่พัฒนาตำบลหนองซิมอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี สำหรับโครงการบ้านสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีสร้างขึ้นตามมติคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ให้แต่ละอำเภอสร้างบ้านเพื่ออนุเคราะห์ผู้ยากไร้ผู้ชราผู้พิการผู้ยากจนหรือผู้ประสบภัยพิบัติที่ไม่มีที่อยู่อาศัย ได้มีการจัดตั้งกองทุนสังฆประชานุเคราะห์ในระดับอำเภอและระดับจังหวัดเพื่อช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอของตน โดยรวบรวมทุนทรัพย์สิ่งของและความร่วมมือต่างๆสร้างบ้านตามโครงการอย่างน้อยอำเภอละหนึ่งหลังต่อปีหรือตามความสามารถเท่าที่คณะสงฆ์พึงจะทำได้โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการเถรสมาคมประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมได้ทำข้อตกลงร่วมมือกับนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยและสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเพื่อให้เกิดความร่วมมือบทบาทเกื้อหนุนวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และจังหวัดบูรณาการบำบัดทุกข์บำรุงสุขโดยมีจังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดนำร่องต้นแบบ จรมยงเสนารายงาน นายวิจิตร ปราพลงามในอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดโครงการประเพณีหล่อเทียนและแห่เทียนจำนำพรรษา โดยอำเภอคลองใหญ่ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสี่แห่งประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอคลองใหญ่สถานศึกษาทุกแห่งและส่วนราชการในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ได้ร่วมกันจัดงานประเพณีหล่อเทียนและแห่เทียนจำนำพรรษาในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ที่วัดคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดพร้อมกับวัดในพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการ โดยมีการจัดตกแต่งขบวนแห่เทียนพรรษาไปรอบๆตลาดสดเทศบาลตำบลคลองใหญ่จึงได้เรียกหน่วยงานในพื้นที่เข้าร่วมปรึกษาหารือในการจัดงานเพื่อให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วิเชียร ม่วงศรีรายงาน นายอารีวงศ์อริยะรองประธานอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ผู้ประธานประชุมขับเคลื่อนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้พร้อมด้วยพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้คณะกรรมการผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอผู้แทนระดับจังหวัดในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วมในการประชุม คณะเพื่อประกาศคัดเลือกเยาวชนในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วมในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สี่สิบเอ็ด โดยโครงการดังกล่าวเกิดขึ้นจากดำริของพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ โดยการสนับสนุนจากคณะกรรมการมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์มูลนิธิรักเมืองไทยและมูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงมหาดไทยกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกองทัพทุกเหล่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนำเยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปใช้ชีวิตกับครอบครัวอุปถัมภ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวอุปถัมภ์และชุมชนสังคมพหุวัฒนธรรมเพื่อให้เยาวชนได้รับประสบการณ์ตรงและมีความรู้ความเข้าใจบริบทสังคมประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้นจนนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครอบครัวอุปถัมภ์กับครอบครัวเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัจจุบันโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ดำเนินการไปแล้ว สี่สิบ รุ่นมีเยาวชนเข้าร่วมจำนวน เก้าพันหกร้อยยี่สิบห้า คน มีครอบครัวอุปถัมภ์จำนวน สี่พ พันสามร้อยยี่สิบสอง ครอบครัวโดยดำเนินการนำเยาวชนแต่ละรุ่นเข้าร่วมกิจกรรมในระหว่างปิดภาคเรียนช่วงเดือนเมษายนและเดือนตุลาคมเพื่อสร้างโอกาสให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ชีวิตของครอบครัวอุปถัมภ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง เจษฎาสิริโยไทยรายงาน ตำรวจสภ.เมืองนครนายกเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายเข้าไปลักรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้บริเวณริมถนนหน้าบ้านหลบหนีไปทางแยกศิลาทองโดยในที่เกิดเหตุพบนางสำรวยศรีมหาพรอายุ ห้าสิบแปด ปีซึ่งเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์บอกว่าตนได้จอดรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีแดงดำไว้ข้างถนนบริเวณหน้าบ้านญาติได้มีการเสียบกุญแจคารถไว้จากนั้นเดินเข้าไปในบ้านญาติไม่เกินสิบนาทีเมื่อออกมาไม่พบรถจักรยานยนต์แล้ว โดยทางญาติผู้เสียหายได้เล่าว่าได้เห็นชายรูปร่างท้วมใส่เสื้อสีกรมท่าสวมหมวกแก๊ปมายืนอยู่ใกล้กับรถที่เสียบกุญแจคาไว้โดยได้ลักรถจักรยานยนต์ขับขี่หลบหนีไปซึ่งหลังได้รายละเอียดทางตำรวจได้วิทยุแจ้งรูปพรรณคนร้ายเพื่อสกัดจับพร้อมกับตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงตามเส้นทางหลบหนีเพื่อจะติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป สมบัติเนินใหม่รัชนนท์ใหม่ รายงาน